ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาเจอกันใน 2 ตัวรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 ตุลา 2568 นะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับคำเตือน ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่องเอชchaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็เสียงเปลี่ยนนะครับแอดไม่ค่อยสบาย ก็พอดีมาต่างจังหวัดครับ ก็เป็นสูตรเด่นล่างนะครับสูตรเด่นล่าง สูตรเด่นล่างเดินดีนะครับ3ตัวเนาะ1/18 เด่นล่าง3ตัวมาตัวนะครับ เราจะเริ่มงวดที่ออก50นะครับ50 377 50นะครับ ก็สูตรทำได้นะครับ2 6 0นะครับ ก็ผลที่ออกนะครับ50 5 9 3ออกครับ54ครับ54มาที่2นะครับ มาที่3นะครับ3 7 1ออกนะครับ 32นะครับ32งวดที่4นะครับ937ออก36นะครับ36งวดที่5นะครับ ได้159นะครับ ออกนะครับ85 85เข้าไปที่5นะครับเข้าไปที่5งวดถัดมานะครับ0 4 8ออก06นะครับ06งวดถัดไปนะครับ3 7 1ออกนะครับ87นะครับ87งวดถัดไปนะครับ604นี่ไม่เอา ออก20นะครับเข้าไปที่เลข0เนาะ นี่604นะครับเป็นขีดเนาะ เฮ็ดไม่มีเลขผิดนะครับ งวดถัดมานะครับได้5 9 3นะครับ ออกนะครับ06นะครับ งวดนี้หลุดนะครับ หลุด งวดถัดไปนะครับ3 5 9นะครับ ออกนะครับ 9 1นะครับก็เข้าไปที่9เนาะเข้าไปที่9 4 8 2ออก 26นะครับเข้าไปที่เลข2เนาะ เข้าไปที่เลข2 5 9แล้วก็3นะ ก็ออกนะครับ เข้าไปที่50นะ โอ้งวดถัดไปนะครับ ได้5 9 3ออกนะ6 3นะ6 3ก็งวดถัดไปนะครับ4 8 2นะครับ ก็ออกที่3 1นะครับวันนี้ก็หลุดนะครับ หลุด ก็งวดแรกเข้าที่0นะเข้าที่0งวดที่2เข้าที่5นะครับ งวดที่3เข้าไปที่3นะออก3 2นะ วันนี้เข้าไปที่5ออก5 4นี่ออก5 0เข้าไปที่0นะครับ นี่9 3 7ออก3 6นะครับเข้าไปที่เลข3เนาะ ที่เลข3นะครับ วันนี้1 5 9นะครับเข้าไปที่5นี่0 4 8นะครับ เข้าไปที่0มี3 7 1เข้าไปที่7นะครับ เข้าไปที่0นะครับเข้าไปที่0ออก91นะครับออก91 4 8 2นะครับเข้าไปที่2นะครับ ตำแหน่ง เลข2นะครับ งวดถัดไปนะครับเข้าไปที่5ออก50นะครับ เอางวดถัดไปนะครับเอาไปที่3นะครับ ก็มาแผ่นใหม่นะแผ่นใหม่เนาะแผ่นนี้ใครแคปไว้ยังครับ แคปไว้ยังแผ่นนี้ ต่อไปงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้ว 1 เด่นล่าง 3 ตัวมา 1 ตัวครับ วันนี้ได้ 4 8 แล้วก็ 2 นะครับ หลังจากหลุดไปงวดก่อนนั้นที่ออก 31 นะครับ งวดที่แล้วก็กลับมาเข้านะ 58 เนาะ 58 ครับ 58 ก็มาดูงวดที่จะถึงนี้กันเลยนะครับ ทำได้ 159 นะครับ ออกนะครับ เข้าไปที่ 8 ครับ เข้าไปที่ 8 ในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ อันนี้งวดวันที่ 1 10 ครับ 68 ครับ 68 ก็งวดนี้นับได้ 159 159 ดับ FC เข้ามาใหม่นับก็ นี่นะครับ FC เข้ามาใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ